สวัสดีครับ ผมชื่อนายวริศศรีเกิด รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์สองสี่ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์ กลุ่มเรียน หกห้าศูนย์ศูนย์ห้าจุดหนึ่งห้าหนึ่ง ครับ
และดิฉันนางสาวสุนันทา ชุธวัฒน์ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหก กลุ่มเรียน หกห้าศูนย์ศูนย์ห้าจุดหนึ่งห้าหนึ่ง
และสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเทคนิคร่วมด้วยช่วยการงานกลุ่มครับ หรือว่า STAD นั่นเองครับ ซึ่งคำว่า STAD เนี่ยย่อมาจากคำว่า Student Team Achievement Division นั่นเองนะครับครับและหัวข้อนะครับที่จะใช้ในการนำเสนอประกอบไปด้วย ความหมายและนิยาม ขั้นตอนการทำกิจกรรม บทบาทผู้สอน บทบาทผู้เรียน ข้อดีและข้อเสียนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ ความหมายและนิยามนะครับ STAD นะครับก็เป็นรูปแบบการเรียนการสอนประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมนะครับ ซึ่งคำนึงเป็นงานกลุ่มนะครับ โดยคำนึงถึงความแตกต่างทางด้านของความสามารถของผู้เรียนนะครับ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มนะครับ อาจจะมี สี่ถึงห้า คน สองถึงสาม คน หรือ สามถึงสี่ คนก็ได้นะครับ แล้วแต่จำนวนของผู้เรียนครับ ซึ่งภายในกลุ่มนะครับจะต้องมีเด็กที่เก่งจำนวนหนึ่งคนนะครับ แล้วก็เด็กที่อ่อนจำนวนหนึ่งคน และเด็กที่มีความสามารถหรือความรู้ปานกลางนะครับจำนวนสองคนหรือว่าหนึ่งคนนะครับ แล้วแต่คุณครูนะครับเป็นคนจัดการเรียนการสอนในแต่ละระดับห้องนั้นๆนะครับ ต่อไปนะครับก็คือขั้นตอนการทำกิจกรรมนะครับ โดยเรานะครับมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการนำเสนอบทเรียนต่อทั้งชั้นนะครับสองก็คือการเรียนกลุ่มย่อยครับสามก็คือการทดสอบย่อยสี่ก็คือคะแนนในการพัฒนาของตนเองนะครับก็อันสุดท้ายก็คือทีมที่ได้รับการยกย่องนั่นเองครับต่อไปนะครับเรามาทำความรู้จักบทบาทของผู้สอนกันครับ ก็คือผู้สอนเนี่ยจะต้องจัดกลุ่มย่อยนะครับของแต่ละกลุ่มเนี่ยให้ได้ สี่ถึงห้า คนนะครับ โดยสมาชิกภายในกลุ่มนะครับต้องคำนึงถึงความสามารถที่แตกต่างกันครับของใครเอ่ยของสมาชิกภายในกลุ่มนะครับสองก็คือจัดที่นั่งนะครับให้มีช่องว่างนะครับสำหรับที่คุณครูเนี่ยสามารถไปมอนิเตอร์เด็กได้ทุกกลุ่มนะครับ แล้วก็สามารถช่วยเหลือเด็กได้ทุกกลุ่มนั่นเองครับสามก็คือคุณครูเนี่ยต้องชี้แจงนะครับบทบาทของผู้เรียนนะครับ แล้วก็วิธีและเทคนิคการเรียนรู้นะครับ โดยใช้เทคนิค STAD นะครับให้กับนักเรียนทราบรวมไปถึงกิจกรรมภายในกลุ่มด้วยครับ และนอกจากนั้นครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือเป็นที่ปรึกษานะครับของทุกกลุ่มย่อยนะครับ เพื่อจะให้เด็กเนี่ยติดตามความก้าวหน้าของตนเองในการเรียนแบบกลุ่มของสมาชิกในแต่ละคนนั่นเองครับ
บทบาทผู้เรียน สมาชิกในกลุ่มต้องมีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ทุกคนต้องพัฒนาให้สามารถสื่อความหมายได้ดี สาม สมาชิกแต่ละคนจะต้องได้รับมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบ สี่ ทุกคนต้องให้เกียรติและรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกในกลุ่ม สามารถวิจารณ์ความคิดเห็นของเพื่อนได้ แต่ไม่วิจารณ์ตัวบุคคล และควรวิจารณ์ในลักษณะที่ทำให้ชัดเจนขึ้น และข้อสุดท้าย ทุกคนรับผิดชอบการเรียนรู้ด้วยตนเอง และสมาชิกในกลุ่ม ข้อดีของการนำเทคนิค STAD มาใช้ในห้องเรียน หนึ่ง ผู้เรียนมีความเอาใจใส่ รับผิดชอบตนเองและกลุ่ม ร่วมกับเพื่อนสมาชิก สอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนที่มีความสามารถต่างกันได้ร่วมมือกัน สาม ส่งเสริมให้ผู้เรียนผลักดันเป็นผู้นำ ผู้เรียนได้ฝึกและเรียนรู้ทักษะทางสังคม และข้อสุดท้าย ผู้เรียนมีความตื่นเต้นสนุกกับการเรียนรู้ ข้อจำกัดของการนำเทคนิค STAD มาใช้ในห้องเรียน หนึ่ง ถ้าผู้เรียนขาดความรับผิดชอบจะส่งผลให้งานกลุ่ม และการเรียนรู้ไม่ประสบความสำเร็จ และ สอง เป็นวิธีที่ผู้สอนจะต้องเตรียมการ และดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี จึงจะได้ผลทำให้ผู้สอนมีภาระงานเพิ่มมากขึ้น สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
รู้สึกดีครับ
โอเค ก่อนที่จะเรียนเรื่องนี้นะ เห็นไหมคืออะไร คิว อาร์ Code ก็คือก่อนเรียนนะคะครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อน โอเคไหม
โอเคครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
โอเคค่ะ สแกนได้เลยค่ะ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นคะแนนที่ได้มาจากการทำแบบทดสอบของพวกเราเมื่อกี้นะคะ นักเรียนแบ่งตามกลุ่มตามรายชื่อตามนี้ได้เลยค่ะ
อาเดล่าอาเดล่าซันดรามานี่มานี่แม่แม่แม่ โนล่าออโรราเธอได้เท่าไหร่หรอ เราได้หกคะแนนพิงกี้ช่วยเราด้วยนะซันดราและซันต้าล่ะได้กี่คะแนนเราได้เจ็ดคะแนนเองเธอ เอาแม็กแมนแล้วเธอได้กี่คะแนนอะ เราได้คะแนนน้อยมากเลยเราได้สองคะแนนเอง
โอเคค่ะ แบ่งกลุ่มกันเสร็จแล้วเนาะหลังจากคุยจะให้ทำใบงาน Mind Mapping เรื่อง tense นะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคค่ะ ลงมือทำได้เลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มาใช่ไหม เราว่าแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ก็สวยนะใช่แต่ว่า
และกลุ่มที่ทำได้ถูกต้องตามโจทย์มากที่สุดก็คือ กลุ่มที่สองนั่นเองค่ะ อดอร่า พิงกี้ เซนราแล้วก็แบทแมนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้จบกันเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย